ชุดนี้ก็หลานแสนกลนะครับพ่อเป็นแสนกลแดงหล่อมหานครนะครับ แม่ก็เป็นแดงหล่อนะครับ แดงหล่อเขาลือลั่นนะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ได้เก้าตัวนะครับเหลือเก้าตัวนะครับ ก็เดี๋ยวไงประมาณสองเดือนครับสองเดือนครึ่งนะครับก็จะเอามาลงแบ่งนะครับ ชุดนี้มีกิฟปีกให้นะครับผมนะฮะแต่ว่าไม่ได้ออกใบประวัตินะครับชุดนี้นะครับ ไม่มีเวลานะครับผมนะติดกิฟปีกครับใต้กิฟปีกก็จะพิมพ์คำว่า แสนกลบวกแดงหล่อนะครับพิมพ์ของสายพ่อไปนะครับนะฮะ ชัดเจนแน่นอนนะครับชุดนี้นะครับ แยกเป็นคอกนะครับ อันนี้ก็แม่เดียวกันนะครับชุดหนึ่งก็จะอยู่ในกรงนี้นะครับจนอายุครบสองเดือนนะครับ นะฮะนี่ฮะครบสองเดือนก็ถึงจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับสองเดือนถึงสองเดือนครึ่งนะครับจัดส่งนะครับลูกไก่ทำวัคซีนครบนะครับผม นะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ